เหมือนกันครับแต่ว่าต้องไปแล้ว
ถ้าไม่อยากได้ไปมีอะไรมาแลก
ใน
ใจแลกเบอร์โทร
ท่านกำลัง
ท่าน รู้เลยนะว่ายุคไหนเนี่ย
<laughs> เฮียแหละเป็นคนพูดก่อน ท่าน ตลก
ยังไงท่านว่าไง
กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจเนี่ย อย่าให้แบบว่าเล่นเครื่องดนตรีเป็นนะเจอแน่พี่ๆพวกนี้
ไม่